กลายมาเป็นเรื่องที่อีรุงตุงนังสุดๆ กับกรณีของเสี่ยชัชและก็น้องเกตุจากหนุ่มสายเปย์ที่ทุ่มเทความรักให้ แต่ไม่ได้ความรักคืน ได้ไปเกาะรถของน้องเกตุจนกลายมาเป็นคลิปดังในโซเชียล ซึ่งต่อมาทางน้องเกตุก็ได้คืนรถให้กับเสี่ยชัชไป และต่างคนก็ต่างไปเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ เสี่ยชัชก็ได้กลายมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าและก็น้องเกตุนั้นก็มารับงานรีวิวกันไป ล่าสุดน้องเกตุได้เลิกงานขายหนูนา หันมารับรีวิวสินค้าขายเสื้อผ้าคอลลาเจน ครีมทาหน้าและล่าสุดน้องเกตุก็ได้เผยอาชีพใหม่ด้วยการที่เป็นช่างตัดผมให้กับลูกค้าชายคนหนึ่ง แต่เพราะจะใช้รูปโปรโมทเลยต้องเอาหน้ากากนั้นใส่ให้กับลูกค้า ส่วนช่างเกตุนั้นใส่เสื้อแหกที่เห็นข้างลำตัวนั้นแบบชัดเจนมาก และแคปชั่นที่อ่านแล้วทำเอาสะดุ้งว่าได้ทุกทรงแต่ไม่ได้ยกทรง อย่างไรก็ตามมีคนคอมเมนต์ว่าน้องเกตุอาจจะไม่ได้เป็นช่างตัดผมจริงๆ แต่เป็นเพียงแค่การรับโปรโมทร้านตัดผมให้เท่านั้น แต่แหมเห็นภาพนี้แล้ว ไม่รู้ว่าลูกค้าที่ให้ตัดผมนั้นจะใจสั่นให้กับช่างๆสาวๆสวยๆแบบนี้ไหม